อ่ะพี่หญิง พี่หญิง
ขอ inner แบบคุณทีได้ไหม
อ่ะหมดหมดสิแล้วคุณทีหมดแล้วคุณทีพูดเสร็จแล้วคุณทีพูดไอ้ตรง dialogue
สั่งสอนฉันให้สาแก่ใจเธอ
หุยไม่ได้ inner ไม่ได้ให้โอกาสมาอีกรอบหนึ่ง
สั่งสอนฉันโอ้ยสาแก่ใจเธอ
อีต้องเน้นมันต้องเน้นมันต้องไฮไลท์เน้น
สั่งสอนฉันเอาให้สาแก่ใจเธอ
อ่า
เออถูกต้องไหม
ถูกต้องครับถูกต้อง
ถูกต้องเย้ปรบมือ เจโย
ไปแล้วหนึ่ง
เอาง่ายๆหน่อย
ได้ครับ ได้ เราจะเอากี่ข้อนะ
เอาสัก ห้าก็ได้อะ five
เอาง่ายๆใช่ไหม โอเค
<laughs> อุ้ยอุ้ยคุณอิงแล้วคุณอิง อะไรอ่ะ อุ้ย
ระวังตัวไว้เถอะ เดี๋ยวจะโดนขยี้ให้แหลก
ใช่ไหม
ใช่
จริงเหรอ
โอ้
ปรบมือ เก่งจังเลย
จะโดนขยี้อะไร
คุณอิงเก่งมาก very ง่ายเลยนะเก่งมากอ่ะ the next one the next one อยากฟัง inter fan พูดไม่เป็นไร
ใช่อยากช่วยพี่ inter fan เหมือนกัน
เดี๋ยวพี่จัดการเองไม่เป็นไร
เหลือแต่อันยากแล้วนะเนี่ย
เออ
อันนี้นี่ยิ่งยากเลยแต่ผมอยากพูดจัง
เออ เอาได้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 
เอากันง่ายหรือยากก่อน
เอาเอาแล้วแต่เลย แล้วแต่ความเมตตา up to you
เอาเมื่อคืนนะ อี พี สอง
เออ อี พี สองนะ โจเทียนวันสั่งแต่นะ โอเค อ่าอ่าอ่าเมื่อคืนนะ หุย
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
โอเคโอเค หุยหุยหุย เฮ้ยเฮ้ย three two
บรรยากาศนั่ง
ทำท่าด้วยทำท่าด้วย
นั่งกินข้าวทานข้าว
我这吃饭นะ吃饭กินข้าว โอเค อุ้ยคุณนิ้งนั่งแล้วคุณนิ้งนั่งแล้ว อ๋อคุณนิ้งพูดเลย three two one
ทีเมื่อคืนยังทำตัวยโสโอหังยังกะโสระยานี่จำเลยหลัก
จริงเหรอ ใช่ไหม
อุ้ยเป๊ะมาก
ถูกต้องประเมินอ่า
ทีวันนั้นยังทำยโสโอหัง
คุณนิ้งชนะแล้วแหละ
อย่างกับโสระยาในจำเลยรัก
นี่คุณนิ้งชนะแหละเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเพื่อน inter fan ได้เข้ารอบได้ได้ร่วมเล่นมั่งเนาะโอเคเนาะลองให้คุณชนะเลยคุณชนะเลยแต่อยากฟังเสียง inter fan พูด โอเคไหมโอเคไหม
อยากฟังพี่ๆทุกคนเลย
เออโอเคเนาะพี่ด้วยเนาะเดี๋ยวเริ่มจาก
<laughs> อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
คนนี้ก่อนเลย หุยก่อนเลยหุยหุย you the first one นะ
ได้ดูใช่ไหมครับได้ได้ดู
นี่ขั้นเลยด้วยป่ะ昨天อ่านได้ด้วยเหรอ
ได้ได้ดูคุณทีใช่ไหม
ได้ดูไหม昨天有看吗ไม่ได้ดูเหรอ ไอฉีอีนะย้อนหลัง
I'm so sad.
เออมีไม่有看เห รอ
It's okay.
ไม่เป็นไร it's okay it's okay ฮะ อันไหนชี้พี่ด้วยชี้พี่ด้วย
พูดมาเนี่ยเอาคำนี้
คำไหน
คำนี้
เอาเหรอโอเคเออโอเคได้เลยครับ member พี่หมดพอดีไอซีสมาชิกหมด อ่าอ่ะอยู่ไมโครโฟนเลยอยู่ personal microphone ไม่รู้พูดตาม เฮ้ยพูดตาม
ลัง ลังตี สวัสดนะ คนดื้อ จุ๊บจุ๊บ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
มีจุ๊บจุ๊บไหม
ไม่มีจุ๊บจุ๊บ
เอ้ย don't have จุ๊บจุ๊บ why you have จุ๊บจุ๊บอ่ะ ฮะ why you have จุ๊บจุ๊บ โอเค thank you นะโอเคอ่า
ราตรีสวัสดิ์นะคนดื้อ
อ่า โอเคใครก่อนดีคุณพี่ก่อนดีกว่าอ่าต้องทุกคนฟังไม่ออกใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะช่วย
โอเค
I'll help you
เอายาวๆสิบแปด dialogue อะไร อุ้ยอะไร
อืมอันนี้แหละ
อะไร อุ้ย อุ้ย
เราเจอกันค่อนข้างบ่อยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องทำได้อยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ปล่อยให้ย่ามใจไปก่อน
อ่า
คิดว่าจะหนีพ้นเหรอเจ้าลีเมอร์น้อยของฉัน
อ่าประมือ
เอ้ยมาได้
คุณพี่เก่งมาก คุณพี่เก่งมากจริง อ่า 没事
ครั้งนี้ปล่อยให้ย่ามใจไป
我来我来我帮你โอเคโอเคอ่ะของคนนี้คนนี้คนนี้
ครับ
อันไหน
อยากฟัง inter fan พูดคำนี้มาก
<laughs> ได้เลยเออโอเคอ่ะ你看他不要看我โอเค你看他
You watch me and tea.
อันนี้โอเคเจอนะ inter fan เอา对对你这这个用ไหม copy เลย copy paste เลยโอเค
ละวังตัว ไวท์ ไวท์ จะ ลงเคย ไฮ
และคือ
ลักคุ
ถูกต้องไหมปรบมือ
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
เธอรีให้นะ thank you นะโอเคครับขอบคุณมากครับขอแสดงความดีกับคุณอิงนะฮะ congratulations คุณอิงเซเซน你的产品นะ ขอบคุณครับคุณลิงเก่งมากเลยนะโอเคคุณอิงฮะได้ถ่ายรูปเนาะโอเค ได้เลยอ่ะได้เลยฮะ ได้ครับได้เลย โอเค ไปเกมดู